ครับมันหลายปีก่อน ผมเห็นรถ หลายๆคันรถทัวร์รถเก๋ง ซ้ายขวาเนี่ยเขาจอดกันเต็มลานแล้วก็ขึ้นไปบนเขาโน่นอีก มีรถหลายอย่างแล้วก็มีกล้อง จับตามมุมเขาอะนะ แต่ผมไม่รู้เขาก็มาถ่ายอะไรกันนี่เนี่ยบริเวณซ้ายขวาเนี่ย เขาจะแบบเช่ารถไถ ไล่ดันเป็นลานไว้อะเขาก็มาดูเนี่ยไอ้ อะไรเนี่ย มนุษย์ต่างดาวอะไรเนี่ย
ทุกครั้งที่ไปเนี่ยก็มีเหตุการณ์ทุกครั้งมีเหตุการณ์ประหลาดๆเวลาเจอเหตุการณ์อะไรมันจะมีดวงไฟที่แปลกๆลอยจากเขาแล้วก็เป็นดวงไฟที่มันขึ้นมาแบบว่าจู่ๆมันก็ลอยขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็เห็นดวงไฟส่องทั้งคืนเลยเหมือนคนเดินส่องกบอย่างเงี้ยทั้งคืนอย่างเงี้ย
สร้างความฮือฮาให้กับผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนและประชาชนเป็นจำนวนมาก และก็มีช่างภาพสมัครเล่นถ่ายภาพยานลึกลับบนท้องฟ้าได้
คือคลิปวันนั้นที่พี่ถ่ายได้เนี่ยมันเป็นลักษณะที่ว่าเหมือนคนอ่ะเดินอยู่ตรงหลังโรงเรียนก่อนขึ้นเขา เป็นลักษณะคนใส่ชุดสีขาวแล้วก็มีหมวกคลุมผมแต่ว่าเห็นใบหน้าแต่เบื้องหลังเนี่ยมันจะเป็นคนทำงาน ไร่อ้อย กำลังเก็บหญ้าเก็บอะไรกันอยู่ ผิดสังเกตตรงที่ว่ามันไม่น่าที่แบบ จะมีคนมาเดินอย่างนี้ไง ก็เลยแบบว่าชักชวนกันลงไปข้างล่างกันพอลงไปปุ๊บเนี่ยไปถามว่าคนงานอยู่ด้านหลังโรงเรียนเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่มีคนใส่ชุดขาวแล้วก็มีคน คุมผมอยู่นี้บอกเงี้ยมีแต่ผมอยู่กัน 4-5 คนทำงานอยู่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยไงลักษณะการเดินเนี่ยมัน smooth อะลูกสะบ้าเขาก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเดินย่างก้าวแต่ละก้าวของเขาเนี่ยมันแบบว่า มันสบายๆไงที่เขาเดินเนี่ยมันเป็นทุ่งนา มันเป็นดินมันเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันไม่สามารถที่จะแบบเดินสะดวกและสบายขนาดนั้นขนาดให้คุณใส่รองเท้าผ้าใบก็ช่างเถอะมันก็ ไม่สามารถที่จะเดินได้สบายขนาดนั้นไงคล้ายๆกับว่าข้อต่อเขาไม่มีอะไรที่หัวเข่า ก็เลยเก็บคลิปภาพนี้ตั้งแต่ปีนู้นแหละ จนได้คำตอบเมื่อไม่กี่ปีมานี้เพราะว่ามาทำขยายภาพมาแต่งตกแต่งภาพให้มันชัดขึ้น ที่เราพอสังเกตได้ว่าไม่ใช่มนุษย์บนโลกนะอะไรอย่างนี้ไง
เพราะว่าบางทีจะเห็นลงเดินตอนกลางคืนนะ
นู่นไงขาวๆ
ขาวๆนู่นนะครับ แต่เหมือนเรื่องแสงกันนะเนี่ย
เดินไปเดินมาอีก ถ้าเจอกลางคืน
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าของวันรุ่งขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปถามทั้งสองคนกันดีกว่าว่า เมื่อคืนเขาเจออะไรกันมาบ้าง ไปเลยค่ะ Hi, how was last night?
That was amazing.
Amazing.
Like truly amazing.
Yes.
Hmm? What happened?
Well, first, I think around midnight, we saw some lights on that mountain. And as you can see, like it cannot be human because there's no road, and we don't know how someone can get there and why would someone get there at noon. So it was like really bright light, and several times that was like beaming, I don't know, maybe 3 times.
Yeah. For a few minutes and then it stopped. And we didn't see it again, and we even have it on camera.
Yeah, I tried to make a shot, but I didn't have the tripod, so I was using his shoulder to stabilize, but it wasn't good enough picture. But later on, it was even better,
Okay.
Yeah.
because
One second. ค่ะ ก็เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้เขาเห็นแสงประหลาดที่บนยอดเขาสูงนั่นเลยค่ะ ซึ่งมันแปลกมากเพราะว่ามันไม่มีถนนหนทางที่จะสามารถเป็นคนไปเปิดไฟอะไรใด ๆ ได้เลย แล้วก็แสงที่เห็นเนี่ยเป็นแสงที่ค่อนข้างจะสว่าง แล้วก็เหมือนกระพริบเป็นระยะระยะ ซึ่งอยู่ประมาณ 2-3 นาที ซึ่งก็ค่อนข้างนานเหมือนกัน เขาก็บอกว่าเขาพยายามที่จะถ่ายภาพเอาไว้ แล้วก็พยายามที่จะไม่สั่นพยายามที่จะไม่สั่นกล้องไว้ แต่ว่าภาพที่ได้มันก็ไม่ชัดเจนพอค่ะ และเขาบอกว่าแต่หลังจากนั้นมีอะไรที่มันเด็ดกว่านั้น <coughs> ไปฟังเลยมีอะไร มีอะไรคะ After that, what is the highlight?
After that, we've been at the tent with like transparent windows. It was, the whole sky was visible. And then at a certain moment, I woke up and I looked up and I saw like very bright star or I don't know, some object moving like very fast, and
เฮ้ย
it was very far. So I'm not sure if it was a star, a planet, but usually you don't observe these kind of things like with a bare eye. Like I don't have the <laughs> best vision also in the world. So it was moving like, I don't know, sometimes rounds, but not circles, more like, in this pattern, but also like this. And it reminded me a bit of the jellyfish as well, because I could see the ways it was moving after, like it left afterwards energy lines or something. It was amazing.
And you saw it too?
I saw it, but not the quick movements, only like it was turning around with the light.
อ๋อ
Most of the time it was very smooth, but sometimes it would just make such a quick movement that no human creature can make it, like no plane.
โอ้ย
It was very fun. And when you start looking apart, like not exactly on this object, it gets brighter. So it was, I don't know, it was very far, but You could see that something happened. It was the whole night.
โอ้ยคือพี่นะคือน่าขนลุกเหมือนกันค่ะสิ่งที่เขาเล่าเพราะว่าเขาบอกว่าเขาตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้าเขาเห็นเป็นแสงที่ค่อนข้างชัดที่อยู่ไกลเหมือนกันคล้ายว่าจะเป็นเกือบจะเป็นดาวเลยแต่ว่าใหญ่เหมือนกันแล้วก็เคลื่อนที่ในลักษณะที่ ไม่แน่นอนไม่ได้เป็นวงกลมไม่ได้เป็นวงรีไม่ได้เป็นอะไรที่มัน คงที่แต่ว่าเคลื่อนที่คล้ายๆกับเขาเรียกว่าแมงกระพรุนเขาใช้คำว่าแมงกระพรุนก็คือเหมือนค่อยๆขยับอย่างเงี้ยค่ะเห็นตลอดทั้งคืนเลยแล้วก็มันแปลกมากเพราะว่าไม่น่าจะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นได้หรือว่าเป็นสัตว์หรืออะไรที่อยู่บนโลกเรามีเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะซึ่งน่าแปลกมากเพราะว่า <laughs> ไม่ได้เห็นกับตาก็คงจะนึกภาพไม่ออกแต่ว่าน่าทึ่งจริงๆอันนี้
Not sure if they're human.
คุณผู้ชมคะตั้งแต่ก่อนหน้านี้ที่เราจะได้มาสัมผัสที่เขากะลาแห่งนี้นะคะสิ่งที่ปอมรู้เกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ผิวเผินหรือว่าค่อนข้างที่จะน้อยนิดค่ะแต่หลังจากที่เราได้มาลงพื้นที่ถึง2วันนะที่นี่นะคะเราได้ค้นพบข้อมูลต่างๆที่สร้างความประหลาดใจแล้วก็น่าทึ่งมากมายเลยค่ะก็สร้างความตกใจให้แก่ทีมงานแล้วก็ตัวปอมเองได้มากเลยค่ะอยากจะ กระจายข่าวหรือว่า แนะนำให้คนอื่นเนี่ยได้มาสัมผัสที่แห่งนี้หรือที่ต่างๆที่มีอะไรที่ยังซ่อนเร้นอยู่ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราได้นำมาให้ชมกันนะคะก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ค่ะก็ได้แต่รอวันที่คนจะมาค้นพบหาความจริงค่ะ
ผมเชื่อผมก้าวข้ามคำว่าเชื่อมาแล้ว เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยสมัยนู้นกับสมัยนี้มันต่างกันเยอะ แต่ที่เขากะลาเนี่ยที่เราบันทึกภาพได้มันคือของจริงเพราะว่า สิ่งต่างๆเพราะผมเห็นกับตาแล้วก็พิสูจน์ด้วยตัวเองมันไม่สามารถที่มาตัดต่อแล้วก็มาทำใหม่แต่งใหม่ แล้วก็มาเมคให้คนเชื่ออะไรเงี้ยคือสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็ หาข้อพิสูจน์ อย่าไปหามันเลยเพราะว่าตอนนี้ อะไรหลายๆอย่างมันก็เจริญรุดหน้าก้าวหน้าไปแล้วแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันไม่เจริญรุดหน้าก้าวหน้ามันอยู่ข้างหลังเนี่ยมันคือของจริง
เอาออกอีกแล้ว
สว่าง สว่างโล่เลย
เรื่องแสงอะ
ใครมาดูคนเดิน
คือลองมาเที่ยวดูเคยเห็นคนเดินอย่างวันนั้นนะ
เป็นเวลา 2 วันนะคะที่ได้ทั้งสาระและก็ประสบการณ์ค่ะ UFO มนุษย์ต่างดาวมีจริงหรือไม่ ยังคงเป็นปริศนานะคะที่จะต้องพิสูจน์กันต่อไปค่ะ แต่สิ่งที่กระปอมและทีมงานได้สัมผัสจากที่แห่งนี้นะคะ นั่นก็คือมิตรภาพจากต่างแดนค่ะ และก็การต้อนรับอันแสนอบอุ่นของชาวชุมชนเขากะลาที่แห่งนี้ค่ะ และนี่คือมนต์เสน่ห์แห่งเมืองไทยนะคะ ที่ Hern Fah พาเที่ยวค้นพบค่ะ คุณผู้ชมคะ รายการของเราได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ครั้งหน้าเราจะ Hern Fah พาไปเที่ยวที่ไหน ติดตามได้ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เวลาบ่าย2โมงครึ่งถึงบ่าย3ที่ช่อง TGN แห่งนี้ค่ะ ขอขอบคุณ Royal Skyway นะคะ ที่เอื้อเฟื้อทุกการเดินทางของเราค่ะ และในวันนี้นะคะกระปอมค่ะและ
Elena?
จะต้องลาไปก่อนนะคะ Hern Fah พาเที่ยว เย้
คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดำรงด้วยชีวิตของมันเองอยู่แล้ว การดำรงอยู่การโคจรของดวงดาวการที่มีสิ่งมี
It's like a beam.
ชีวิตที่เรายังไม่รู้ที่อยู่นอกโลกนั่นก็คือสรรพชีวิตที่มันต้องดำเนินต่อไปดำเนิน สมดุลของจักรวาลแล้วก็ต่อไปเขามาเยือนโลกเราเรามองเขาเป็นมนุษย์ต่างดาวแต่เราไปเยือนโลกเขาเนี่ยเราเป็นมนุษย์ต่างดาวให้เขาในสายตาของเขาคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยในหลักความเป็นจริงนะครับ